เมื่อเวลา 20:30 น.วันที่ 6 สิงหาคม 2564 ศูนย์วิทยุหน่วยกู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมือง pattaya ได้รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถยนต์ชนท้ายรถพ่วง 18 ล้อมีผู้บาดเจ็บติดคารถบริเวณถนนทางหลวงหมายเลข 331 ฝั่งขาเข้าชลบุรีเจ้าหน้าที่พร้อมอุปกรณ์ตัดถ่างได้ลงพื้นที่ไปให้การช่วยเหลือพบตัวคนขับติดคอนโซลรถเจ้าหน้าที่สว่างเร่งนำอุปกรณ์เข้าช่วยเหลือโดยใช้เวลาไม่ถึง 10 นาทีสามารถนำตัวผู้บาดเจ็บออกมาได้ทราบชื่อคือนายสัมพันธ์บานนครอายุ 38 ปีได้รับบาดเจ็บที่ขาทั้งสองข้างก่อนปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วรีบนำส่งโรงพยาบาลบางละมุงจากการสอบถามนายกิติพันธ์ปริพิทักษ์ชูอายุ 36 ปีเจ้าของรถบรรทุก 18 ล้อได้เล่าว่า ตนขับรถบรรทุกขยะอัดก้อนรับมาจากเตาถ่านก่อนมาถึงที่เกิดเหตุได้ขับเปิดไฟขอทางชิดเลนซ้ายเพื่อประคองรถไปให้ถึงปั๊มแก๊สเพราะแก๊สกำลังจะหมดหลังจากนั้นไม่ได้ยินเสียงดังสนั่นท้ายรถจึงลงดูพบว่าถูกชนนอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังได้ให้การช่วยเหลือผู้บาดเจ็บและได้บอกว่าขอคุยกับคนเจ็บก่อน โดยคนเจ็บได้บอกว่าก้มลงหยิบของในรถก่อนจะเงยหน้าเบรกไม่ทันชนท้ายรถบรรทุกอย่างจังเจ้าหน้าที่ได้บันทึกภาพที่เกิดเหตุไว้เป็นหลักฐานก่อนแยกรถออกจากกันเพื่อให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ขนขยะมา
ครับจะไปโรงไฟฟ้าครับ
ครับผม
มันก็เลาะซ้ายมาเรื่อยๆครับพี่อยู่เข้ามายังไงก็ไม่รู้ แล้วก็ชนท้ายตึ้มอย่างแรงเลยครับพี่
อ๋อคือเราก็ขับรถบรรทุก
ครับ
ขนขยะมาแล้วก็เลาะซ้ายมาเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะกำจะหมดไง
อ๋อ แล้วจังหวะนี้แล้วเขามาชนท้ายได้ยังไงพี่พอทราบไหม
ผมเดินมาถามทีแรกอะเขาบอกว่าเขาก้มไปเก็บอะไรสักอย่างหนึ่งเขามองไม่เห็นหรือมองไม่ทันเนี่ย
อ๋อแต่ ครับผม
ใช่ครับ
อืม
เพราะเขาแหวงลงมาหาเลยเนี่ย ดูจากรอยแล้วเนี่ย
ครับ ก็คือเราก็ พี่ขนขยะจากตรงไหนไปไหนครับ
เตาถ่านครับ
ขนจากเตาถ่านไปที่ไหนครับพี่
โรงไฟฟ้าบ่อวินเนี่ยครับ
โรงไฟฟ้าบ่อวินอ๋อเป็นขยะเกี่ยวกับอะไรพี่
ขยะปั่นนะครับ